เอาละครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jona Channel นะครับผมอ่ะวันนี้นะผมก็อยู่ในเกม Last Day on Earth นะครับผม part ที่ 9 กันแล้วนะครับผมใกล้จะเอ้ยไม่ใช่ part ดิ EP นะผมใช่ ก็จะ EP ที่ 10 แล้วนะครับผมใช่มุ่งหน้าเข้าสู่ EP ที่ 10 นะครับผม โอเคครับผมสำหรับ EP นี้นะครับผมก็จะมาอัปเกรดรถมอเตอร์ไซค์นะครับผมใช่ครับผมก็อ่ะของที่ผมจะเอาไปนะครับผมก็ไม่รู้ว่าต้องใช้อะไรบ้างนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมจากที่คร่าวๆนะครับผมจากที่ผ่านไป map ตรงนั้นนะผมก็จะมีให้ใส่พวก ชิ้นส่วนรถนะผมใช่พวกชิ้นส่วน ถังน้ำมันแฮนด์แล้วก็อะไรต่างๆของรถมอเตอร์ไซค์นะผมเพื่อ <laughs> ผู้ที่ลิ้นพันนะผม พวกอุปกรณ์ของรถมอเตอร์ไซค์นะครับผมใช่ครับผมเอาไปใส่นะครับผมเพื่ออัพเลเวลของรถนะครับผมอ่ะก็ แล้วก็ของที่จะเตรียมไปอีกหนึ่งชิ้นนะครับผมก็คือ เครื่องยนต์รถยนต์หรือเปล่าน่าจะใช่นะผมเป็นเครื่องยนต์รถนะครับผม ไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมว่าเป็นเครื่องยนต์รถเอ้ยเป็นเครื่องยนต์อะไรนะผมก็น่าจะเป็นเครื่องยนต์ <laughs> เครื่องยนต์ <laughs> ไอ้บ้าเอ้ยก็น่าจะเป็นเครื่องยนต์รถนะผมรถใหญ่นะผมใช่ โอเคครับผมก็เข้ามาสู่หน้า map เรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับปั๊มน้ำมันนะผมอ่ะผมจะขี่รถเข้าไปเลยนะผม เฮ้ยชนไอ้บ้า <laughs> ชน ขับเข้ามาครับผม โอเคครับผมอ่ะผมจะจอดไว้นะครับผมแล้วก็เดินเข้าไปดูกันก่อนนะผมว่า ต้องใช้อะไรบ้างนะผมใช่ครับ ตรงนี้มีแท่น นี่ครับผมต้องวางตรงแท่นนี้นะครับผมสำหรับเครื่องกำเนิดไฟใช่ แล้วก็มีของให้ใส่ประมาณนี้เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะขับรถเข้าไปข้างในเลยนะครับผม โอเคครับผม ผมจะขับรถเข้าไปข้างในเนาะจะได้ขนย้าย ไอ้เครื่องกำเนิดไฟ ได้ดีนะครับผมไม่ใช่ได้ดีดิได้ใกล้ขึ้นนะครับผมโอเคครับผมก็จะยกเครื่องกำเนิดไฟนะครับผมเครื่องกำเนิดไฟไปวางไว้บนแท่นก่อนนะครับผมใช่ครับผมเครื่องกำเนิดไฟก็จะให้คะแนนนะครับผม ก็จะได้คะแนนมา100คะแนนนะครับผมเขานับเป็นคะแนนเนาะผมลืมนะครับผมโอเคแล้วก็ สำหรับเลเวล1นะครับผมก็จะ500นะครับผมเพื่อข้ามเวลเนาะโอเคครับผมก็ นี่ก็คือความสามารถของ รถเรานะครับผมใช่ครับผม มอเตอร์ไซค์ก็จะมีความสามารถนะครับผม โอเคทำการเอาใส่เลยนะครับผมสำหรับ ของนะครับผม โอเค นี่ก็จะเอา ชิ้นส่วนยางแล้วก็พวก อุปกรณ์ต่างๆนะครับผมใส่เข้าไปเลยนะครับผมแล้วก็ ล้อนะครับผม ล้อนี่แล้วก็ อ้าวใส่ได้ล้อเดียวนี่หว่า อุตส่าห์เตรียมมาโคตรเยอะเลยท่านผู้ชม อ่ะเตรียมมาโคตรเยอะได้ใช้แค่อย่างเดียวนะผมแล้วก็เครื่องยนต์นะครับผม โอเค เครื่องยนต์ก็ใส่ได้แค่นี้นะผมใส่ได้นิดเดียวนะผม แล้วก็เอา แฮนด์นะผมแฮนด์ได้1,500หรือเปล่า ได้1,500เนาะโอเคครับผมแล้วก็ถังน้ำมันครับผมนี่ เป็นเลเวล5แล้วนะผมแป๊บเดียวนะครับผม เร็วไหมล่ะ ขึ้นเลเวล5แล้วนะผมแล้วก็กดอัปเกรดนะผม ใช่ครับผมก็จะมีให้เลือกนะผมสำหรับ อัพเลเวลของรถนะผมสามารถเลือกได้เลยนะผมจะเอาเป็นความเร็วนะครับผม นะครับผม เฮ้ยหรือจะเอาเป็น อะไรเศรษฐกิจนะผมก็จะมีความสามารถแตกต่างกันนะผมสำหรับของแต่ละอย่างนะผมอย่างเช่นความเร็วก็อาจจะไปได้เร็วขึ้นนะผม ใช่ครับผมไปได้เร็วแต่ไม่ประหยัดน้ำมันเนาะ เอาเป็นว่าผมจะเลือก เอาอะไรดี แต่ เศรษฐกิจนี่คือประหยัดน้ำมันนะผมผมเลือกเป็นความเร็วแล้วกันนะผม แล้วก็ อย่างที่สองนะ อย่างที่สองผมจะเลือกเป็นประหยัดน้ำมันนะครับผมเศรษฐกิจนะครับผม โอเคอย่างที่สามนะครับ ผมจะเลือกเป็น อะไรดี เอาเป็น เอาความทนทานไหมหรือเอาเศรษฐกิจ เอาเศรษฐกิจแล้วกันนะครับผมนี่ แล้วก็ ปริมาณนะผมใช่ครับผมผมจะเลือกเป็นปริมาณเนาะ โอเคเรียบร้อยครับผม แต่สิ่งที่อยากได้ที่สุดนะผมก็คือกระเป๋านะครับท่านผู้ชม อยากได้กระเป๋าอะกระเป๋าเพิ่มช่องนะครับผมช่องเก็บของของรถนะครับผมตอนนี้เก็บได้2ช่องเนาะใช่ครับผมนี่เก็บได้2ช่องเนาะ ดังนั้นก็ ต้องอัพเพิ่มไปเรื่อยๆนะผมโอเคเดี๋ยวผมจะตัดไป วันใหม่เลยแล้วกันนะผมมา อัพเพิ่มนะผมสำหรับวันใหม่เนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอข้ามไปก่อนเลยแล้วกันนะครับเจอกันวันหน้าครับผม โอเคครับผมก็มาต่อกันวันใหม่เลยนะผมสำหรับวันเดย์นะครับผมก็จะมา เพิ่มเลเวลต่อกันเลยนะครับผมของที่ผมเตรียมมานะผมก็จะประมาณนี้นะผมใส่เลยแล้วกันนะครับ โอเคใส่อย่างรวดเร็วนะครับผม <laughs> พอดีรีบนะครับผมอ้าวล้อใส่ได้ข้างเดียวนี่หว่านะครับโอเคแล้วก็ ใส่ชิ้นส่วนยางด้วยนะครับผม แล้วก็นี่ทรานซิสเตอร์นะครับผมใส่เข้าไป โอเคเพิ่มมา นิดนึงนะครับผม <laughs> เพิ่มมาไม่เยอะนะครับผมจาก5เป็น8นะครับผมเพิ่มมา3เนาะโอเคครับผมก็จะมาทำการอัปเกรดเลยนะกันนะครับผม ได้มาอย่างแรกนะผมก็จะมี อะไรวะนะ สไตล์นะผมผมจะเลือกเป็นสไตล์นะผม โอเคเป็น skin มอเตอร์ไซค์นี่หว่าโอเคเฮ้ยนี่ไงท่านผู้ชมกระเป๋าออกแล้ว จะเลือกอะไรไม่ได้ครับผมต้องเลือกกระเป๋าครับผมเลือกแบบไม่คิดเลยเนาะเลือกกระเป๋าโอเคได้2กระเป๋าเลยนะผม โอเคกดอย่างรวดเร็วเลยเนาะโอเคครับผมนี่ก็จะประมาณนี้นะผมได้มา2กระเป๋าแล้วนะครับผม โอเคครับผมก็จะนี่เพิ่มมา2ช่องนะผมเพราะว่าเราเลือก2ช่องเนาะ ครั้งนี้ผมอัพเป็นกระเป๋า2นะผมแล้วก็สีรถนะผมใช่ครับผม สีรถ skin รถนะผมเพิ่มมา1นะผมเป็น3เลเวลนะครับผมโอเคครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับEP นี้เนาะก็เพิ่มประมาณนี้ก็สามารถทำตามกันได้เลยนะครับผมก็สำหรับ EP นี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับผมไว้ต่อกัน part หน้าเอ้ยไม่ต่อ ไว้ต่อกัน EP หน้านะครับผมโอเคครับผมสำหรับ EP นี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับขอจบแบบเร็วๆนะครับผมโอเค bye bye ครับผม